โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
เหรอคะ
ครับ
มันก็เหมือนทุกวันไม่ใช่เหรอคะ
จีจี
ทำไมพี่ไม่ไปช่วยเขา อะไรนะโดโบอะ
ฮะพี่ ช่วงนี้พี่กำลัง เขาเรียกว่าพูดยังไงดีนะ พี่กำลังแบบว่า ชอบเล่นตู้เกมอะนึกออกไหม
ติดตู้เกมเหรอ
ใช่จ้ะ
แล้วไม่ทำงานแดงเหรอคะ
อ๋อไม่แต่พี่ก็ส่ง พี่มีฟาร์มของไว้ส่งของไว้ครบหมดแล้วอะนึกออกใช่ไหม ก็ตอนแรกๆพี่ run แบบว่า run รัวๆเลยไงที่ฟาร์มวันยันเช้าอะจำได้ไหม พี่ก็เลยมีของเยอะแล้วก็เติมเงินไปด้วยอะไรเงี้ยของมันก็เลย มีเติมเยอะ
อ่าจะมีเงินเยอะแต่พี่เขาต้องใช้กำลังคนไม่ใช่เหรอคะ
พี่มาสาย พี่ก็ไปเล่นมานะ
ก็มีทีแท็กโท
ไม่แต่เสร็จแล้วไง
โอ้เห็นพี่อยู่คนเดียวไม่เห็นมีใครอยู่เลย
นี่แหละแก๊งเขารันกันใช่ไหมพี่พี่ไม่รันสาวใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้
อันนี้
เป็น
มิเกล
มิเกลค่ะ
กูมันพี่เองกูมันพี่เอง
แฟน
กูมันพี่เหรอเอาพี่ตาล
พูดดีๆนะ
เอาแล้ว
สวยจริงๆ
ทะเลาะกับไอ้บาวเลยนะ
ยังไง
อ้าวยังไงเนี่ย
พี่เจอเราหนูเจอกับพี่นานแล้วนะ
ยังไง
อ้าวเกลแล้วบาวอ่ะ
ม้าหนูก็ไม่ได้ขัดเรื่องเรานะม้าหนูอะ
เกลแล้วบาวอ่ะ
เอายังไงดี
เกลแล้วพี่บาวของหนูอ่ะ
ม้าหนูก็ไม่ได้ขัดเรื่องเรานะหนูก็รู้เนี่ยใช่ไหมล่ะ
เอาแล้ว
ลำต้องเลือกบาวมานะ
ฮะ
อ๋อเขาแค่สื่อว่าอันนั้นแบบมีแต่ตัวหนูขัดไงพี่เข้าใจปะ
พี่ฉุดหมดอะพี่ไม่สนหรอก
พี่โดนแกล้ง
อ้าวใครกระทืบ
ต้องหาใหม่แล้วล่ะ
แก๊งสีแดงเมื่อกี้
อาภัพรักจัด
เอาแม่งเลยไหมแก๊งอะไรนะ
อาภัพรัก
พี่ฟ้าพี่รำผมไปแล้วพี่เดี๋ยวผมไปฟังแล้ว
โอเคเจอครับ
เจอกันพี่เจอกันครับ
แบบฟอนเล่นเปล่า
ไม่ใช่เดนโทรี่ เอามันไปไหนแล้วอ่ะ
ต้องไปแล้วนะ
เราไปไหนเนี่ย
โน่นตู้แดง
ตู้แดงเหี้ยอะไรสัตว์
แล้วทำไมอ่ะพี่
ลุงเฉิน
ไม่ใช่
ลุงเฉิน
ไม่ใช่ลุงเฉิน
ว่าไงมาโชว์ลูก
ไม่ใช่ลุงเฉิน
มึงไม่ใช่ลุงเฉิน
ว่าไงมาโชว์ลุงเองลูกลุงเอง
แจ็คไม่ใช่เหรอเสียงพี่
พี่ลงทุนไปเปลี่ยนหน้าเพื่ออะไร
ไอ้วัน
เอาว่าไง
ตอนนี้น้องมาฝากน้องด้วยเพื่อน ลูกพี่จักรอะ
ไม่แน่หลังเที่ยงคืนอาจไม่เข้าเลย
ไอ้นี่จะหล่น
มีไม่เห็นฝ่าหนูมา มันไม่ฝากลูกคนอื่นทำไม
ก็ฝากตลอดไงฝากตลอดไงลูกฝากอยู่แล้วไง เมื่อวานก็ฝากถูกไหมลูก
แต่ค่ะแล้วมามีไปฝากลูกคนอื่นหนูก็เลยงง
มาโชว์
ก็หนูอยู่กับบาวอยู่ตลอดเลยอ่ะ
อุ้ยแรง
ไม่ใช่ค่ะ
ก็ถูก
อย่าพูด
ตอนนี้หนูก็อยู่
บาวตลอด
คนเดียวเห็นไหม ถ้ามีพี่เบาก็ดูบ้างไม่ดูบ้าง
โอ้โหอยู่บ่อยจัดเลยอ่ะ
ได้
โอ้โหอยู่บ่อยจัดเลยแหละ
โอ้พี่เขาว่างหนูก็อยู่ว่าพี่เขาไม่ว่างหนูก็อยู่ของหนูได้ค่ะ
เดี๋ยวมีฝากไอ้อ้วนในดูให้ ช่วงนี้มีแบบ เหนื่อยๆนิดหน่อยลูก
มามีชูชูนะคะ
พี่มึงทำทำไมอ่ะ
ชูชู
อะไร
ทำไม จะเป็นได้เลยใช่ไหม
มึงไม่รู้หรอก
ไม่ท้อ
มึงยังเด็กอยู่
เข้มแข็งอยู่
โอเคค่ะเก่งมาก
มึงยังเด็กอยู่
5 ใบ
มามีหนู
ถ้าพี่โดนด่าว่าหัวตั้งอ่ะ
ไม่เป็นไรแต่แก๊งกูชนะ เข้าใจปะ เออ
อะไรวะ
บางอย่างก็ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์การที่เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ในแก๊งอ่ะมันก็ดีเว้ย
เดี๋ยวก็เป็นแบบกูหรอกพี่เพิ่ง
หนูไม่ได้อยู่กับพี่เบาตลอดซะหน่อยมีถามพี่ด้วนดูหนูยังอยู่กับพี่ด้วนเลย เห็นไหม
เพราะเบาก็เพิ่งมาทิ้งไว้อยู่กับกูเนี่ยแหละ
เรียบร้อย
เพิ่งมาทิ้งเหรอเมื่อกี้เหรอ อ๋อเพราะกูบอก
ตอนไปเล่นลูปอ่ะตอนไปเล่นลูปแล้วก็ไม่รู้ยังไม่เห็นมาเลย
คนอยู่เขาเล่นเสร็จนะตัวเองมัวแต่ทำอะไรอยู่ช้าๆไม่ยอมมา
แล้วเขาไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
ออกไปแล้วมั้ง ออกไปแล้วเปล่า
จะออกไปไม่บอกเร็วสักคำหนึ่งหรอ
โอ้โหเรียบร้อยงานงอนงานน้อยใจงานเศร้า
คิดดูเอาเองคนอื่นกลับมาหมดแล้วอ่ะ
เร็วๆไม่ตอบแชทเขาเองเลยค่ะ
อุ้ย
เวรกรรม
อารมณ์เปลี่ยนโคตรง่าย
เออดิ
ยังไม่เห็นนี่นะ
ก็มัวแต่ยืนให้รถชนอยู่นั่นน่ะจะเห็นได้ไงขอดูบัตรอยู่นั่นน่ะ พอรถมาชน
บ้านด่างก็ไม่จำเป็นต้องพูดเนาะ เห็นอะไรก็เงียบเงียบไว้
เออก็ถูกของหนูลูกของหนูก็ถูกของหนูนะ
ปากพ่อจริงๆเลยเนี่ย
เออถูกไม่รู้จะพูดเหี้ยนักหนาชีวิตวันๆ
เนี่ยถ้าพูดอย่างนี้แล้วพี่เบาดูเขาจะคิดยังไง
กูเนี่ยคนด่ามึงเลย เออกูเนี่ยคนด่ามึงเลยเหี้ยไม่รู้จะพูดเหี้ยนักหนาวันๆเนี่ย
ขอโทษได้ไหมล่ะ
สั่งสอนเลยลุง
อุ้ยเกินเยียวยาแล้วลูกตัวเนี่ย
โอ้โหแม่งดูแม่งพูด
ลุงพูดจนลุงไม่พูดกับมันง่ายกว่าเกล
ดูดิดูพูดเลยโอ้ทำอ่ะ หนักขวาต่อไปเฮ้ยพูดอย่างเงี้ย
เรื่องของกูจะหนักซ้ายหนักขวาก็เรื่องของกู
หมายถึงขาพี่หนักขวา
เออหนักหัวมึงปะล่ะ
ไม่หนักขา
ไอ้เหี้ย
เออรักพี่ขา
ไม่ต้องมารักกูไอ้สัตว์ กูเฉินเว้ย
อ่ะ
แบดอะเหี้ย แบดอะ
ลุงเฉินเขาเหี้ยแบบนี้เลยเหรอ
เข้าใจป่ะไอ้เกลกูเฉิน กูแบดอะ
อย่างเงี้ยพี่ก็ต้องสกปรกอ่ะดิ
ไม่ใช่
ปากมึงนี่นะไอ้สัตว์
ไอ้รู้ว่าลุงเฉินเป็นสำรองเขาเป็นสำรองคนเดียว
เอออาแต่ว่าพี่ก็เป็นสำรองพี่เป็นลุงพี่เฉิน
สำรองเหรอ
กูจะเป็นอะไรก็เรื่องของกูไอ้เหี้ยอ้วนหุบปาก
แต่ลุงหนูแต่ลุงแต่ว่าลุงแจ๊ไม่เป็นสำรองชัวร์
ว้ายพูดอะไรเนี่ย
ลุงเฉินอาจจะสำรอง แต่ลุงแจ๊หนูไม่มีทางเป็นสำรอง
ว้าย
เพราะแม้แต่สำรองเขาก็ไม่ให้เป็น
ไอ้นี่โคตรแรงอ่ะ เจ็บกว่าของกูเยอะ กูบอกแล้วบางสิ่งบางอย่างที่กูพูดไปพี่ก็ไม่เจ็บเท่าไอ้เกลพูดหรอก
หนูหยอก
เฮ้ยเบา
โดโดนะคะโดโด หนูเล่นเล่นนะหนูจริงหนูเล่นดูนาย ใช่ไหมล่ะ ว่าหนูรักหนูหนูก็เลยหนูรู้นะ
เป็นไงแบดพอไหม
โหลพี่จะเอาผมออกแก๊งเหรอ
ทำไมอ่ะ
พี่เตฟ
แบดพอไหมพี่
ไม่พี่จะเอาผมออกแก๊งไหมคำเดียว
พี่ดีตะ อ่อนแงเขาเลยเอาออกน่ะ โอ้โหนะคะคุณลุง คุณลุงแจ๊สสุดที่รักของหนูมานี่มา มานี่แล้วคนดู เดี๋ยวหนูกางร่มให้ด้วย อ้อฝนตก ฝนตกด้วยแล้วกางร่มให้รู้นะเดี๋ยวรู้ไม่สบาย ลูกแก่แล้ว ไหนว่าร่ม ร่มอยู่ไหนก่อน ร่ม เอ้ามันกางไม่ได้อ่ะ วิพี่เบามาแล้ว ทำไมมาช้าจัง
ฝนตกอีกแล้ว
ทำไมมาช้าจังหนูรอตั้งนานตั้ง
ครับที่รักไม่ถึงชั่วโมง
ครับที่รัก
แวะไปเล่นลูกกับเพื่อนๆมาครับ
คนอื่นเขากลับมาถึงก่อนพี่ตั้งนานแล้วหนูก็รอพี่อยู่
ฟังพี่ก่อนสิก็ไปช่วยเพื่อนที่ลูกแป๊บนึงเมื่อกี้ก็เลยรีบออกมาเลย
แล้วไป
ไม่ได้ไปไหนเลย
ว่าไปทะเลทลายที่ไหน
ผมกลางโลกไม่อยู่ครับพี่แจ๊ค
งำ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 
ไม่ได้ทะเลทลายใช่ไหมคะ
<coughs> ถามลุงแจ็คสิเขาช่วยเพื่อนผับเหลืองกันครับเมื่อกี้
อ๋อโอเคค่ะ แล้วเห็นลุงแจ๊คไม่ช่วย
ลุงแจ็คน่าจะเหนื่อยแล้วเมื่อกี้เล่นโกโบยักษ์ชนะกันด้วย
พี่รู้ได้ว่านี่คือลุงแจ๊ค
จำได้จำรอยสักได้ไง
เขาบอกเขาไม่ใช่นะเขาบอกเขาเป็นเฉิน
อันนี้ฉุนหรือเปล่า
ฉุน
น่าจะฉุนนั่นแหละ
<laughs> ฉุนตอนนี้น่าจะฉุนค่ะ
ฉุน
ตอนนี้ฉุนอยู่
ฉุนไม่ใช่เกล
ฉุนเรื่องอะไร
ไม่มีใครชุบพี่เบาในไฟปะพี่เบาไม่อยู่
ปากเซเด็กเฮีย
อะไรทำไม
เปล่าไม่เมื่อกี้ผมหาพี่เบาชุบอยู่ไงแต่ไม่เจอก็นึกว่าพี่นี่เปล่าตกแมปไปเปล่า
ทำไมพี่เมาอยู่นี่ไง
มาตอนไหนนี่
มาตั้งนานแล้ว
แม่งเยอะเกินว่ะขี้เกียจเล่นละ
เล่นขนาดนี้คนยังไม่เห็นพี่ดูดิ
เห็นน้องก็ชุบๆกันอยู่ครับไม่เป็นไรโอเคหลังเที่ยงคืนเรามีนัดลอยกระทงกันนะคะที่รัก
โอเค
ฮะเรียกว่าอะไรนะพี่
ปล่อยลุงดิ
ที่รัก
ปล่อยลุงดิลูก
ที่รักยังไงโอ้ที่รัก
เดี๋ยวปล่อยลุงดิลูก
ทำไมอ่ะ
กระทง
ไปอยู่กันสองคนนะไป
ลอยกระทงกับใครนะพี่เบา
เอากูออกไปจากตรงนี้
ลอยกระทง
ลอยกระทงกับที่รักเนี่ย
พี่
เกลปล่อยลุงไอเกลปล่อยลุง
เอากูออกจากตรงนี้
ไอเกลปล่อยลุง ไปจ้ะไปลอยไปทั้งคู่นั่นแหละไป
เอาพูดอะไรผิดอ่ะพี่อุ้มหนู
คะโอ้ยหนูทำอะไรผิดทำไมเขาต้องปล่อยให้หนูกับพี่อยู่กันสองคนด้วย
นั่นน่ะสิอยากอยู่กันเยอะๆเนาะ
ใช่
ทำไมวันนี้ทำไมเสื้อหนู
ออกมาแล้ว <laughs> ออกมานานแล้ว
เป็นอย่างนั้นน่ะ
อะไรคะเป็นยังไง
เปล่าครับ
ครับ
เพราะว่าพี่ก็ยังไม่โต
ก็พี่บอกยังว่าน่ารัก
นะพี่ยังไม่โตเหมือนกันพี่อยากเป็นเด็กที่เจ็บสุดก็แค่โดนปืนยิงไม่ขัดเลยเหรอ
เอาเป็นว่า
อ้าวทำไมโดนอ่ะ
ครั้งแรกของพี่แค่นั้นแหละครั้งที่พี่พูดครั้งเนี้ยพี่อยู่มากี่ปีพี่ไม่เคย
ก็หกล้มน้องบอกดิมึงนี่น้อง
เฮดิเราต้องเฮไว้
พี่แจ็คจะร้องทำไม
ไม่อยากให้ใครออกจริง ถ้าไม่ไหวจริงก็ กูออก
เฮ้ยพี่ผม
ไม่เอา
พี่บางได้ไหม
ไม่ให้ออก
ผมไม่พูดเดี๋ยวไม่เป็นไรครับพี่
อะไรของพี่ลิฟ
เฮ้ยเกล ผู้ใหญ่ของคุณคุยกัน
พูดเลยน้องอยาก
ไม่มีอะไรครับพี่ฟ้า
กวนตีนเหรอตัด
วันตีเหรอพี่ลิฟ
กูรู้มันจะพูดเหี้ยอะไร
นี้หนูเหรอ
นะเอาอย่างเงี้ยเอา
พูดอะไรพี่พูดอะไร
มันจะพูดว่าผมขอเหอะพี่อย่าพูดว่าแบบพี่จะไปต่อหน้าคนอื่นเลยรู้สึกไม่ดี
ถ้าทุกคนทำตัวไม่ดีแล้วทำไงอ่ะ
เนี่ย
ไม่แบบผม แล้วแบบพูดในมุมมองผมว่า
เห็นปะบอกแล้วมันมีเรื่องเล่าไอ้เหี้ยเนี่ย
เอาละ แบบถ้าพี่พูดอย่างเงี้ยผมแบบผมก็หมดใจแบบแค่แบบ คนเป็นหัวแก๊งแบบพูดอย่างเงี้ยผมแต่ผมก็เข้าใจพี่นะ แต่แบบผมแค่ไม่อยากให้พี่พูดอย่างนี้
ตั้งป้ายกู แก๊งใหม่ ตั้งแก๊งใหม่ป้ายกู ไปปะ
แก๊งเหี้ยอะไรกันไม่เอาเอานี้เถอะเอานี้เถอะ
ยังฮา
ยังฮาอยู่ยังฮาอยู่เหรอ
เอาปะ
ยังก่อนยังก่อนยังก่อน
ยังก่อน
ยังก่อน
ยังก่อนผมว่าพี่ยังก่อน
ฮะอันนี้เอาอย่างนี้ใช่ไหม
ยึดมากครับ ครับ
แล้วผ่อนนี้วันที่6เจอกัน
เทรนนิ่ง
พักผ่อนครับแกไปนะผ่อนดี
ไปเทรนนิ่งลิด
ปวดตาเหี้ย
ครับผมไอ้เหี้ยฟ้า
เมื่อปวดตาเกม ทุกวันเลยเหรอ
ตอนนี้ปวดตาพี่แจ็คปวดใจ
ไม่เป็นไรนะพี่
ฟังง่ายๆนะฟังง่ายๆนะ
มามีใส่แว่นสิคะ
คุยไอสัตว์ไอหน้าเหี้ยไอส้นตีนและยำ
คุยมึงฟังไว้เนี่ยเขาด่ามึงอ่ะ
ผมน้องพี่
มาหนูดาวถ่ายรูปนั้นในทวีต
ไหน
เพราะว่าเขาถ่ายเป็นคู่กันแล้วเขาก็ลอยไปด้วยกัน
ถ้าใครถ่ายให้อ่ะ
ไม่รู้ มันถ่าย
น่ารักจัง
ได้มั้งรู้สิคะ
ได้เดี๋ยวพี่พาไปโอเคไหม รีบเข้ามานะ
โอเคค่ะพี่ก็รีบเดามานะ
ไม่ใช่
เจอกันครับที่รัก
เจอกันค่ะ ใครมาก่อนโดนใครมาทีหลังโดนทำโทษ
ทำโทษด้วยอะไรอ่ะจุบได้ไหม
ได้ มาทีหลังจุ๊บ10 ที
10 ทีเลยเหรอ
10 ที
โอเค สัญญาลูกผู้ชาย บ้าบุย
มาบุย หนูเด้าไว้เลยก่อนหนูเด้าให้เร็วก่อนก็จะได้จุ๊บ10 อัน
พี่ต้องรีบเข้ามาก่อน
อะไรหนูจะเด้า
รู้ได้ไง
ขอให้ไฟดับ ขอให้คอมพัง
ขอให้เน็ตหลุดขอให้เน็ตหลุดเน็ตหลุด
ไฟดับ
เน็ตหลุดเน็ตหลุดเน็ตหลุด
พี่นั่นแหละเน็ตหลุดอ่ะ
หนูนั่นแหละเน็ตหลุด
พี่นั่นแหละ